โยสวัสดีวัยรุ่นอเมริกาดีวัยรุ่นดูไบดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะฮะ วันนี้นะครับเราจะมาสอนวิธีการโหลดเจ้าเกม Call of Duty Black Ops เจ็ด นะครับ เป็น Open Beta นะ หรือว่าใช้ในการโหลดจริงก็ได้นะครับ ซึ่งเกมจริงเนี่ยน่าจะเปิด ไม่รู้เปิดเดือนไหนนะคนดูนะ ผมก็จำไม่ได้นะท่านผู้ชม แต่ว่า Battlefield เปิด <laughs> เดือนตุลาคมแน่นอนนะครับ แต่ว่าตอนนี้มันมีให้ test beta แล้วนะครับเป็น Open Beta แล้วนะท่านผู้ชมนะในสำหรับ Black Ops เจ็ด นะก็วิธีการก็ง่ายๆนะครับ อย่างแรกเราก็ต้องอไปโหลดเจ้าตัวนี้มาก่อนนะ นี่ในเจ้าตัวกด search ก็ได้นะครับท่านผู้ชมมา search ขึ้นมานะครับกด search ขึ้นมานะครับคำว่า Xbox นะท่านผู้ชมนะนี่ Xbox ก็ลง Xbox App ให้เรียบร้อยนะท่านผู้ชมอ่าแล้วก็ไปเช่า Xbox Game Pass นะท่านผู้ชมนะอ่าสำหรับใครยังไม่ได้เช่า Xbox Game Pass ก็ไปเช่าได้นะครับอ่าเดือนละ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาทนะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ก็เล่นเกมได้ฟรีเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะฮะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คืออ่ามันจะมีเกมใหญ่ๆเยอะแยะมากมายเลยนะครับสำหรับใครที่อยากเช่านะครับก็ไปเช่าได้หรือจะไปเช่าอ่าผ่านในส่วนของอ่า Shopee ก็ได้นะครับเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้นะท่านผู้ชมสำหรับใครที่อยากเช่าผ่าน Shopee นะครับมันก็จะมีแบบราคาถูกๆเยอะเลยนะท่านผู้ชมนะ เอาละเมื่อเราลงมาเป็นที่เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะก็ login sign in ให้เรียบร้อยนะฮะแล้วก็ไปเช่า Xbox Game Pass ให้เรียบร้อยนะฮะสำหรับใครไม่มีที่ไปเช่าก็ไปเช่าได้ที่ Richman Shop ก็ได้นะครับหรือว่าลิงก์ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปหรือว่าตะกร้ามุมล่างก็ได้นะครับท่านผู้ชมนะสำหรับเช่า Xbox Game Pass เนาะเมื่อเช่ามาแล้วนะฮะท่านผู้ชมเราก็พิมพ์ค้นหาได้เลยนะหรือว่ากดไปที่ Game Pass มุมซ้ายมือก็ได้นะครับนี่เห็นไหมกดเข้าไปได้เลยปุ๊บนะก็จะเจอกับอ่า Black Ops ตรงนี้นะครับนี่ Call of Duty Black Ops นะถ้าไม่เจอก็พิมพ์ค้นหานะครับเขียนคำว่าอ่า บี โอ เจ็ด นะท่านผู้ชม บี โอ เจ็ด อย่างนี้ก็ได้แล้วกดค้นหานี่นะมันก็จะขึ้นมานะแต่ว่านี่มันอ่าเกมมันจะเปิดเดือนสิบเอ็ดนะวันที่สิบสี่นะครับอันนี้มันเป็น beta เพราะฉะนั้น มันจะขึ้นมาอยู่แล้วนะฮะตรงนี้เนาะเออเรากดเข้าไปได้เลยปุ๊บนี่แล้วก็กด install ได้เลยนะครับเพื่อลงมันนะนี่อันนี้ get free ก็มีนะนี่ get free ก็ได้นี่เห็นไหมมัน get for free อยู่แล้วนี่เราก็กด get ได้เลยอ่า get ไปก่อนรอบหนึ่งแล้วกดกากบาทนะครับ กดกากบาทออกอ่ะคนดูที่นี่เข้าใหม่นะฮะอ่าแล้วก็จะเห็นอ่าในส่วนของ Game Pass นี่กดเข้าไปได้เลยแล้วก็ตรงนี้ Black Ops เจ็ด นะครับแล้วก็กดอ่า install นะท่านผู้ชมนะ install ปุ๊บขึ้นมาทีนี้ขั้นตอนนี้สำคัญนะครับเราต้องเลือกนะฮะท่านผู้ชมนะเราต้องเลือกนี่เราต้องเลือกมันจะมีขึ้นมาเยอะแยะเลยนะครับอ่า Black Ops หก ที่จริงอ่ะเราจะเล่น Black Ops เจ็ด Beta นะเราต้องกดติ๊ก Black Ops หก ออกนะอะไรที่เป็น Black Ops หก อะไรที่ไม่ใช่ Black Ops เจ็ดอ่ะคนดูอะไรที่ไม่ใช่ บี โอ เจ็ด เนี่ยเอาติ๊กออกให้หมดเลยนะครับนี่เห็นไหมผมติ๊กออกแล้ว Black Ops มันไม่งั้นมันกินพื้นที่เยอะนะตอนแรกสองร้อยกว่ากิกนะตอนนี้ติ๊กออกไปปุ๊บก็เหลือน้อยแล้วนี่อันนี้ บี โอ หก Modern Warfare ออกให้หมดนะครับอันไหนที่เป็น Black Ops เจ็ด อย่างเงี้ยให้คงไว้นะครับท่านผู้ชมมันจะได้เล่นได้นะเออไม่ไม่ไม่ใช่มันจะได้เล่นได้มันจะได้เหลือพื้นที่เยอะมันมันจะได้ไม่กินพื้นที่เยอะอ่าพูดผิดคนดูขออภัยนี่ติ๊กออกติ๊กออกติ๊กออกอ่า ออกโอเคนี่เห็นมันจะเหลือจากสองร้อยกว่ากิกเหลือแค่ห้าสิบกิกนะจากนั้นกด next ได้เลย แล้วก็เลือกพื้นที่ไดที่เราจะลงได้เลยนะท่านผู้ชมอืม แล้วก็กดอ่า next ได้เลย อ่าเลือกเสร็จปุ๊บแล้วก็กด next ได้เลยนะท่านผู้ชมนะอ่า create ตรงนี้กดติ๊กถูกไว้นะครับแล้วกด install จากนั้นก็ไปดูการดาวน์โหลดนะครับจะอยู่ด้านล่างซ้ายมือนะเห็นไหมตรงนี้อ่ามันจะขึ้นมาแล้ว นี่อันนี้เราก็รอนะครับรอจนกว่ามันจะโหลดเสร็จเนาะท่านผู้ชมเนาะ อันนี้ขั้นตอนนี้อาจจะใช้เวลานะครับนี่เห็นไหมนี่โหลดกำลังโหลดแล้วฮะอ่าทีนี้เราก็รอต่อไปนะครับ โอเคนะท่านผู้ชมนะหลังจากที่เราโหลดเสร็จแล้วนะฮะท่านผู้ชมนี้มันก็จะขึ้นมานะครับนี่ขึ้นมาตรงอ่า Game Pass ของเรานะครับหรือว่าอ่าในส่วนของตรงนี้นะครับหน้าจอหลักนะท่านผู้ชมนะอ่าเราก็ไปเล่นได้เลยนะครับกดไปคลิกได้เลยหวานจอยกด yes ใช้แล้วก็รอมันลงสักนิดสักหน่อยนะท่านผู้ชมนะเนี่ยมานะครับคนดูหวานเจี๊ยบอิ่มเป้เหมือนแม่ป้อน บากายาโรรอเลยนะครับคนดู ยูฮู นี่รอมัน sync ข้อมูลอะไรก่อนนะนี่มันก็จะขึ้นมานะครับ sync Data นะครับ อันนี้ขั้นตอนนี้ต้องต่ออินเทอร์เน็ตไว้ด้วยนะฮะ แล้วก็กด yes นะครับกดไปเรื่อยๆคนดูนะครับไม่มีอะไรหรอก นี่มันก็จะขึ้นมานะครับว่าให้เราทำการแบบอัปเกรดการ์ดจออะไรพวกนี้นะครับให้เรียบร้อยนะเป็น เวอร์ชั่นล่าสุดนะอ่ามันก็จะมีบอกอยู่นะครับคือถ้าเป็น เอ เอ็ม ดี มันก็จะบอกไปนะครับท่านผู้ชมนะเป็นเวอร์ชันไหนเวอร์ชันไหนก็ไปอัปเกรดนะครับตรงนี้อ่ะด้านหลังนะมันจะเขียนว่า recommended เนี่ยเนี่ยแนะนำเวอร์ชันนี้นะครับสำหรับการ์ดจอนะครับแล้วก็ในส่วนของ เอ เอ็ม ดี เนี่ยของผมเนี่ยมันอ่าของผมเป็นเวอร์ชันห้า ห้าแปดศูนย์จุดแปดแปดนะก็มันบอกว่าให้อัพเป็น ห้าแปดศูนย์จุดเก้าเจ็ด นะท่านผู้ชมนะเราก็ไปอัปเกรดนะที่จริงเราอัปเกรด now ตรงนี้ก็ได้ไปโหลดล่าสุดหรือว่าจะเป็นไอคอนตรงนี้ก็ได้ถ้าเป็นไอคอนเราก็เล่นตามแบบ driver ได้เลยแต่ว่าถ้าอัพอัปเดตนะมันจะดีขึ้นนะเวลาเราเล่นนะครับนี่มันจะมีเลือกไปอัปเดตตอนนี้กับอัปเดตทีหลังก็ได้นี่แล้วแต่สะดวกเนาะอืม แล้วแต่สะดวกนะ ถ้าเป็นอัปเดตตอนนี้ก็กด update now ปุ๊บมันก็จะทำงานได้เต็มประสิทธิภาพแต่ถ้ากดไอคอนปุ๊บมันก็จะทำงานตาม ตามเครื่องอ่ะคนดูนะฮะ ที่เล่นไหว โอเค รอดูนะครับ หวานเจี๊ยบนี่มันจะมีตรงนี้ติ๊กถูกให้หมดนะครับอันนี้มันเป็น beta อยู่นะท่านผู้ชม อ่าเป็น beta แล้วเปิดจริงก็เดือนสิบเอ็ดนะครับวันที่สิบสี่นะ อันนี้เรามาลองเรามาลองแม่มันภาคละปีเลยเหรอวะ คนดูว่าแต่เฮก มันภาคละปีเลยเหรอ งงนะ ชักจะงงๆแล้วนะตอนนี้ เย่ไปนี่มันจะบอกให้เรา restart แล้วกด restart now ตรงนี้ฟึบ อิ่มแร่เหมือนแม่ป้อน นี่ มันจะมีการ restart นิดหน่อยนะครับเพื่อ run ระบบนะ เฮ้บอย โอเครอเข้าเล่นนะครับ นี่ก็ให้มันแบบอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะไอ Optimize Driver อะไรให้เรียบร้อยก่อนนะฮะก็แนะนำนะครับอย่างที่ผมบอกแนะนำว่าให้ไปอัปเดตนะอัปเดตหน่อยอัปเดต driver นะครับนี่มาแล้วเห็นไหมเราก็เลือกได้เลยนะเพต้าไอตรงนี้นะครับไอตรงนี้ไม่ต้องไปเล่นมันเนี่ยตรงเนี้ยที่มันมีขึ้นมาอยู่เนี่ยไม่ต้องไปเล่นมันเลยมันไม่ได้เกี่ยวนะพวกนี้มันเป็น Black Ops หกนะที่เขียน บี โอ หก Black Ops หกเนี่ยไม่ต้องไปเล่นเล่นอันนี้นะ Black Ops เจ็ดนะคนดูนี่เห็นไหมอ่ากดเล่นได้เลยกด play ตรงนี้นี่เห็นไหมแล้วก็รอมัน launch แป๊บหนึ่งก็คือรอมันเข้าเกมนะครับคนเล่นอาจจะเยอะหน่อยนะช่วงนี้นี่รอรอนะครับรออ่ากด arrow รอมันหน่อยมันอาจจะเข้าแบบขั้นตอนมันอาจจะหลายรอบในช่วงแรกนะแล้วมันเปิดทดสอบถึงวันที่ไหนนะวันที่เจ็ดที่แปดไหมถ้าผมจำไม่ผิดนะอ่าอันนี้อัปเดตอ่าโอเคมันมันให้ restart นะเนี่ยอันนี้ที่จริงมันจะ restart มันจะ restart เกมนี่เห็นไหมมันจะ restart เกมไม่ต้องไปกดออกนะแต่มัน restart เองของมันอย่างนี้ประมาณนักรอบสองรอบสามรอบประมาณนั้นแหละคนดูเอาละรอสักแป๊บรอสักแป๊บนี่มาแล้วนะครับนี่เห็นไหมอ่านี่เราเดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยนะผมขอไปตั้งค่าก่อนมุมบนขวามือนะครับแล้วก็ในส่วนของอ่ากราฟิกอ่าขอ audio ก่อนเลยคนดูเอ่อไปตั้งค่าแป๊บคนดูนะ global ในเพลงมาผมจะปิดเพลงมันยังไงวะ show more ตรงนี้ยังไงอ่า gameplay music เอาลง dialog อ่า dialog volume โอเคแล้วก็ไปในส่วนของกราฟิกอันนี้โอเค full screen อยู่แล้วการ์ดจอตรงนี้โอเคแจ๋วอืมถูกแล้วอ่าอันนี้น่าจะกราฟิกน่าจะสูงหมดแล้วนะเดี๋ยวผมไปดูก่อนมันมีให้เปิดนี่หรือเปล่า frame gen limit frame rate show more ตรงนี้โอเค limit frame rate นี่ไง frame rate ผมให้ไว้แค่จอผมมันแค่ร้อยสี่สิบเฮิร์ตซ์ก็เอาเป็นร้อยห้าสิบพอนะครับตรงนี้อ่าโอเค focus mode อ่ะ quality นะครับกด apply ก่อน Quality นะครับ recommend จะมีบอกอยู่นะ ผมปรับเป็น Extreme เลยแล้วกันคุณดู นี่ Upscaling ก็มีนะ นี่ Upscaling เอฟ เอส อาร์ สาม นี่สำหรับ เอ เอ็ม ดี นะ ถ้าเปิดแล้ว frame gen โคตรดีอ่ะ พวก อาร์ โอ จี พวกเครื่องที่แบบสเปคต่ำๆนะ อ่า แต่ว่าถ้าเป็น NVIDIA ก็อ่าใช้อ่า ดี แอล เอส เอส นะ ไม่ใช่ ดี แอล เอ เอ นะ ดี แอล เอส เอส นะท่านผู้ชม อ่า แล้วก็เปิด ดี แอล เอส เอส Frame Gen เป็น on ไว้นะครับ นี่เห็นไหม วี แรม Target Scale อะไรพวกนี้ก็ปรับได้นะครับ อันนี้ปรับไว้อยู่แล้วภาพสูงอยู่แล้ว โอเค Apply Setting ครับ อ่า ทีนี้ออกไปเล่นนะฮะ นี่ view view เออ view ก็ เอฟ โอ วี เอฟ โอ วี โหมดนี่ผมปรับ ร้อยยี่สิบ แล้วกัน Default โอเค ประมาณนี้แหละ อ่ะ motion blur อ่ะ โอเค เรียบร้อยไป ออกมาเล่นครับ คนดู multiplayer ลองเล่นกันดูนะ เป็นไงบ้างนะครับ right now อันนี้มันสอน เฮ้ย training course โอเค ไม่เป็นไรครับ นี่อันนี้มัน optimize อยู่นะครับ นี่ preloading shader multiplayer นะ รอมันโหลดนิดนึง ที่จริงเรากด find match ไปรอก็ได้อ่ารอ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  preload ก่อน รอมัน preload ให้หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ก่อนนะครับคนดู โอเค รอนะครับ รอ ให้มัน optimize shader ก่อนนะฮะ อ่าโอเค มัน optimize เสร็จแล้วนะท่านผู้ชมนะ ไป let's go find match ครับ ลองเล่นดูเลย กดติ๊กถูกให้หมดนะครับ นี่เห็นไหม มันจะเป็นโหมดนะ arrow no นะครับ นี่ hardcore mosh pit เฮ้ย อันนี้คืออะไรวะ domination โอเค เอาเลยคอเอาเป็นคอ mosh pit ก่อนละกัน เล่นเลยดีครับ search ก่อน เย่มาลองดูกันที่ว่าเป็นยังไงบ้างนะฮะคุณดูนะหวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ เอาเรื่อง มาแล้วเว้ย เอาละฮ่าปลุกความแม่นยำในตัวพี่โคกมาอีกแล้วหวานเจี๊ยบ อันนี้ครอทิกด่านอะไรวะเนี่ย น่าจะเป็นด่านใหม่ เออแต่รูปแบบการเล่นผมไม่รู้ว่ามันเป็นแบบไหนนะ โอเคเราเลือกได้ โอ้โห อ้าวเรื่องจัดไป
Kill confirmed.
ซีสไลด์ กด control อ๋อ control ยังมีอยู่เหมือน
This operation is under executive surveillance.
Black Ops หกนะท่านผู้ชมนะ
Want it pristine.
อุ้ยแต่ภาพสวยอันนี้อันนี้ผมปรับภาพสุดเลยนะ ไม่รู้ เอฟ พี เอส เท่าไหร่ไม่ได้เปิดวัด สวยสวยโดนอยู่ โดนอยู่โดนอยู่ เอาหน่อยเอาหน่อยกดกดกดเอาเว้ยเอาเว้ยเอ
Take the lead.
อ
Widen the gap.
อ้าวเรื่องจะจัดเลยครับพี่บ่าว โอเค มาเลยพี่ เฮ้ยเดี๋ยวเราดู loadout ได้ไหมจัด loadout ใหม่ดิ loadout
Hostile U A V established above.
loadout หนึ่งโอเคมา เฮ้ยปืนมันดูล้ำล้ำยุคอยู่นะคนดูนะ เอาดิแตกหนึ่งสวยพี่สวย เฮ้ยเหี้ยมันล่วงล่วงลงพื้น อะไรวะน่ะ สวยปีนขึ้นไป สวยล่วงล่วง
Contact! Black Ops!
สวยล่วง
Lobbing cluster grenade!
แก้วแก้ว เฮ้ยไม่
Enemy U A V detected.
<laughs> สไลด์ตรงนี้แตกตลอดเลยคนดูสไลด์ล่วง เฮ้ยใช้ได้ป่ะคนดู สวยสวยมาดิ ต้องเข้าวัดทำบุญนะไม่อาจจะโชคร้ายสวยล่วงครับเฮ้ยแต่มันมองเห็นง่ายนะภาพ โอ้โห ผมมัวแต่ใช้กระสุนอยู่เฮ้ยใช้ได้ใช้ได้คนดูแก้วแก้วแก้ว สวย โอ้ใช้ กระสุนนานอยู่เนี่ย
Black Ops took the lead. Do not let them keep it.
เฮ้ยโหเล่นโคตรผิวอ่ะ สายสไลด์สายสไลด์ hop hop เขาเรียก hop เอ
Hostile U A V established above.
อ นี่มันยิงแม่นจังวะชื่อจีนด้วยคนดู
Enemy R C X D detected. Enemy stun!
สวยล่วงล่วงล่วง
Our lead has been stolen.
มา
Steal it back. Lead is ours. Do not let up.
เอาเว้ยเอาเว้ย โอ้ลื่นจัดเนี่ยคนดู แต่ผมแนะนำไปอัปเดต driver การ์ดจอนะคุณดูนะ ไหวล่วง ว้าว It's nice bro
Release on my location.
อือมันมีหลายตัวมันมีหลายตัว เฮ้ย มันอยู่นะนี่คนดูใช้ได้เลย สงสัยต้องไปอัปเดต Skyver driver การ์ดจอซะแล้ว เอาเรื่อง มาดิเพื่อน โอ้โห เกือบตายนั่นน่ะ ประมาณนี้แล้วกันนะท่านผู้ชมสำหรับอ่าเจ้าตัวเกม Call of Duty โอ้ Call of Duty Black Ops หกไอ้ Black Ops เจ็ด นะท่านผู้ชมนะสำหรับใครที่สนใจแล้วก็สำหรับ Black Ops เจ็ด ก็ไปจัดกันได้นะท่านผู้ชมภาพถือว่า ดีใช้ได้เลยนะ
Skewer release detected.
สวยสวยสวยนะครับสำหรับวันนี้พี่โก้ตะกอเจอกันใหม่คลิปหน้าบายจ้าคนดูหวานเจี๊ยบ